คือเป็นขอทานอ่ะต้องไปเร่ขอทานแน่นอนบ้านก็ต้องขายเพราะว่าเป็นหนี้แล้วเขามาทวงถึงหน้าบ้านเขาจะถามแม่ว่าเมื่อไหร่จะจ่ายหนี้เมื่อไหร่จะจ่ายเงินและแม่ก็ไม่มีแม่ก็ร้องแล้วเขาก็ด่าแล้วเขาก็ขี่รถไปเหมือนในละครเลยค่ะ ถ้าไม่เจอพรีมายานิ่มเป็นขอทานแน่นอน
เซ็นทรัลมันเป็นอะไรที่แบบจะไปก็ได้เลยนะถ้าเรามีเงินแล้วอะ
ความต่างก็คือตอนนั้นจะไปต้องรอแม่บอกต้องมีเงินเติมน้ำมันมีอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้คือจะไปตอนนี้ก็ไปได้
เออเห็นปะ เออเห็นปะ
นิ่มพรีมายาก็ไม่รอดค่ะ ถูกตำรวจรวบหลังโพสต์สร้างเงิน สิบห้า ล้านบาทใน สาม เดือน พร้อมยืนยันว่าได้จริงค่ะ ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นิ่มฟันนี่หรือนางสาวรัชนันท์ นิ่มพรีมายาแม่ขายคนสนิทของเมพรีมายา ถูกตำรวจจับกุมตัวได้แล้วในจังหวัดสุราษฎร์ธานี จากกรณีหลอกลวงลงทุนอาหารเสริมเตรียมนำตัวมาสอบปากคำที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อย้อนไปในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น นิ่มเคยโพสต์ภาพคู่กับรถหรูระบุข้อความอ้างว่า สาม เดือนสร้างเงิน สิบห้า ล้านบาท เด็กบ้านนอกกำเงินก้อนสุดท้ายในชีวิต พลิกชีวิตจากการขายของออนไลน์จากการลงทุนแค่ หกพัน บาท จึงเป็นเหตุให้ตำรวจเข้าจับกุมค่ะ การจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากปฏิบัติการผึ้งแตกรังของตำรวจไซเบอร์ที่บุกเข้าค้นบ้านของเมพรีมายา ซี อี โอ สาวเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรีที่ สี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ในฐานความผิดโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนค่ะซึ่งทางด้านของนิ่มพรีมายาเมื่อถูกผู้สื่อข่าวถามระหว่างถูกควบคุมตัวไปสอบปากคำ นิ่มก็ได้ตอบว่าไม่กังวลอะไร สิ่งที่นิ่มทำไปก็แค่ทำธุรกิจเลี้ยงครอบครัว ไม่ได้เจตนาทุจริต หรือหลอกลวงใคร ได้จริง สิบห้า ล้าน มีหลักฐานทั้งหมดค่ะ สำหรับคดีดังกล่าวนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปทางทีมงานจาม ดอท คอม จะรีบออกมานำอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในทันทีค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ